ซีรีส์ Far Cry ก็เป็นซีรีส์ที่ผมชอบอีกหนึ่งซีรีส์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานเอาเนื้อเรื่องและความดิบเถื่อนของตัวละครตัวร้าย ซึ่งผมก็ชอบตัวละครตัวร้ายที่ตั้งแต่ Far Cry ภาคที่ สาม สี่ ห้า นะครับ และครั้งนี้ครับก็มีข่าวหลุดข่าวลือมาอีกแล้วครับว่าซีรีส์แฟรนไชส์ของค่าย Ubisoft นั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าทาง Ubisoft นั้นตอนนี้ก็มีการเปิดตัว trailer แล้วก็ตัว ไอ พี เก่าที่เป็นเกมภาคต่อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Watch Dogs Legion นะครับ Assassin's Creed Valhalla God and Monster Rainbow Six Quarantine นะครับ ก็มีหลากหลายเกมที่ทาง Ubisoft ได้มีการเปิดตัวมาแล้วก็เตรียมแผนที่จะวางวางจำหน่ายแบบ cross gen นะครับ แล้วก็เราจะมาพูดกันถึงอีกหนึ่งเกมก็คือ Skull and Bones and Beyond Good and Evil ภาคที่ สอง ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในงาน Ubisoft Forward นะครับ ในที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม จะมีการเปิดตัวเกมใหม่นะครับ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวเกม Far Cry จะมีการเปิดตัวในงานนี้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการสันนิษฐานของผมนะครับ โดยการวางจำหน่ายของเกม Far Cry นั้นจะเป็นตาม step แบบนี้ครับ คือตั้งแต่เกม Far Cry ภาคที่ สาม มาตอนที่ประสบความสำเร็จไปนะครับ ก็มีการเปิดตัวเกมอย่าง Far Cry Blood Dragon นะครับ ซึ่งเป็นภาคเนื้อเรื่องเสริมนั่นเองนะครับ แล้วก็ในภาคที่ สี่ นะครับ ก็มีการเปิดตัวออกมาในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีการวางจำหน่ายเกมในภาค Primal อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกมแยกออกมาในอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ทาง Ubisoft เคยทำออกมา แล้วก็มาต่อกันในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็มีการเปิดตัว trailer ของ Far Cry ห้า นะครับ เสร็จแล้วก็มีการวางจำหน่ายทีหนึ่งก็คือช่วงปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปิดตัวเกมอย่าง Far Cry New Dawn นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพันสิบเก้า แล้วปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ผมคาดเดาว่าทาง Ubisoft นั้นก็มีโปรเจกต์ที่จะวางจำหน่ายเกม Far Cry หก โดยมีการเปิดตัวในปีนี้ก่อน แล้วก็วางจำหน่ายในปีถัดไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะมาดูกันอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็คือภาคหลักภาคเสริม แล้วก็ขายภาคหลักภาคเสริมต่อนะครับ แล้วก็ภาค Far Cry ห้า ก็ขายภาคหลักขายภาคเสริมเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่านี่ก็เป็นการวางแผนของทาง Ubisoft ครับ เขาก็มีการเตรียมในการที่จะพัฒนาเกมภาคต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าซีรีส์ Far Cry ก็ยังเป็นซีรีส์ขายดีอยู่นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าต้องมารอดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นในทิศทางไหนนะครับ ในภาคที่ห้าเนี่ยก็ถือว่าจบออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ค้างคาผู้เล่นจนกระทั่งต้องไปเล่นภาคต่อในภาค New Dawn นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละภาคมันก็จะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องแล้วก็เปลี่ยนระบบต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า เกม Far Cry ก็ยังคงเป็นซีรีส์แบบเดิมครับ ก็คือเป็นมุมมองแบบ first person นะครับ แล้วก็จะมีการให้ผู้เล่นไปเผชิญหน้ากับโลกที่เปิดกว้างนะครับ พร้อมกับศัตรูวายร้ายแล้วก็กองทัพกองทัพหนึ่งนะครับ ที่จะมาขัดขวางตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมซีรีส์ Far Cry นะครับ ผมคาดหวังไว้สูงมากนะครับในภาคที่ หก เพราะว่ามันจะเป็นการผสมผสานระหว่าง เกม Gen พี เอส สี่ กับ พี เอส ห้า นะครับ ซึ่งถ้า Far Cry หก ทำออกมาเนี่ยผมคาดเดาว่าแล้วก็คาดหวังว่าอยากจะให้มันเป็นแบบ Far Cry ภาคที่สองนะครับที่ระบบฟิสิกส์ระบบ quest ระบบเนื้อเรื่องอะไรต่างๆมันลงตัวมากๆนะครับในภาคที่สอง เพื่อนๆยังคิดเห็นอย่างไรก็ ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับข่าวลือของเกม Far Cry หก นะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ไว้พบใหม่ๆในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ